นิทานฟังเพลิน เรื่องกระต่ายตื่นตูม ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และมีกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนกลางวันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้นเองมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จนทำให้เจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อกี้เสียงอะไรนะทำไมน่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหวหรือฟ้าถล่มแน่ๆ ต้องรีบไปบอกทุกคนให้รู้ เดี๋ยวจะหนีกันไม่ทัน เมื่อกระต่ายตัวอื่นๆ เห็นว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้วิ่งหน้าตาตื่น จึงตะโกนถาม เจ้าวิ่งหนีอะไรมาน่ะทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนั้น เมื่อกี้ตอนที่ข้าหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าวข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่มก็เลยรีบมาบอกทุกคน พวกเรารีบหนีกันเถอะ เจ้ากระต่ายตื่นตูมรีบอธิบายให้ฝูงกระต่ายฟังด้วยเสียงสั่นเครือ จากนั้นฝูงกระต่ายนับร้อยก็วิ่งตามมันไปด้วยความตื่นกลัว พร้อมกับช่วยกันตะโกนตลอดทางว่า ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่ม ทุกคนหนีแล้ว เหล่าสัตว์ป่านานาชนิดได้ยินเช่นนั้นก็พากันวิ่งหนีตามกระต่ายฝูงนี้ จนพบกับราชสีห์เจ้าป่า ราชสีห์เห็นสัตว์วิ่งมาดังนั้น จึงถามว่า พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรกันมาน่ะทำไมถึงได้รีบร้อนกันขนาดนี้ ฟ้าถล่มนะสิท่าน หากไม่รีบหนี พวกเราจะตายกันหมด ช้างเอ่ยขึ้นมา แล้วพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าฟ้าถล่ม ราชสีห์ถามกลับด้วยความสงสัย สัตว์ทุกตัวต่างหันไปมองเจ้ากระต่ายเพราะอยากรู้เรื่องราวเช่นเดียวกับราชสีห์กระต่ายตัวเนี้ยเล่าว่าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม กระต่ายตัวหนึ่งพูดขึ้นพร้อมชี้บอก เจ้าได้ยินอย่างนั้นจริงหรือไม่ ราชสีห์เอ่ยถาม ข้าได้ยินจริงๆนะท่าน ขณะที่ข้ากำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว อยู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมา จนข้าตกใจรีบวิ่งมาบอกให้ทุกคนหนี กระต่ายพูดอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยความตื่นเต้น ไหนเจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยสิว่าเจ้าได้ยินเสียงนั้นมาจากตรงไหน ราชสีห์ผู้กล้าหาญเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง เจ้ากระต่ายจึงรีบพาราชสีห์ไปดูบริเวณที่เกิดเสียงฟ้าถล่ม ตรงใต้ต้นมะพร้าวนั้นไงท่านที่ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม กระต่ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ราชสีห์ก็เดินเข้าไปอย่างกล้าหาญแล้วจึงใช้เท้าอันแข็งแรงเขย่าต้นมะพร้าวจนลูกมะพร้าวร่วงลงมาเสียงดัง ใช่เสียงแบบนี้หรือเปล่าที่เจ้าได้ยิน ราชสีห์เอ่ยถามเจ้ากระต่ายใช่เลยท่าน เสียงแบบนี้ล่ะที่ข้าได้ยิน กระต่ายตอบพร้อมเกาหัวตัวเองด้วยความเขินอาย เสียงฟ้าถล่มที่เจ้าได้ยินเป็นเสียงของลูกมะพร้าวที่ตกลงกระทบพื้นยังไงล่ะ คราวหน้าคราวหลังหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเจ้าควรหาสาเหตุก่อนว่าเสียงนั้นมาจากอะไรไม่ควรโวยวายตื่นตูมจนทำให้คนอื่นตกใจตามไปด้วย ราชสีห์สอนเจ้ากระต่ายด้วยความเป็นห่วง ต่อไปข้าจะไม่ตื่นตูมแบบนี้อีกแล้ว กระต่ายพูดพร้อมก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นราชสีห์จึงนำความจริงกลับมาบอกกับเหล่าสัตว์ทั้งหลายและแยกย้ายกันกลับไปยังถิ่นที่พักเดิมของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงก่อนอย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่